ไม่แปลกใจทำไมคนไทยรักช่องเจ็ด แฟนละครถึงกับผิดหวัง ห้าพระนางช่องสาม นิสัยจริงไม่เหมือนในละคร ถูกตั้งฉายาดังแล้วหยิ่ง หนึ่ง อาเล็กธีรเดชกำลังโดนกระแสถล่มหนักจนต้องออกมาแก้ข่าวเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มอเล็กที่มีคนตั้งกระทู้ว่าจะขอถ่ายรูปกับพระเอกหนุ่มแต่กลับถูกทำหน้าเหยียดใส่หนุ่มอเล็กจึงต้องชี้แจงว่าอาจจะเป็นจังหวะที่ตนไม่เห็นจริงๆเพราะส่วนตัวแล้วคิดว่าตนเองเป็นคน friendly มากและคิดว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเองก็ขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อยสอง เจมส์ จิรายุมาที่พระเอกหนุ่มหน้าหวานของเราที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพอย่างหนุ่มเจมส์ จิรายุก็มีวายโดนกระแสแอนตี้ขึ้นมาเช่นกันดังแล้วหยิ่งไม่ยอมให้นางเอกสาวคนดังถ่ายรูปคู่ด้วยหลังจากที่ขอเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆในงานหนึ่งแต่ในงานนั้นเจมส์จิกลับปฏิเสธไปจนกลายเป็นกระแสเมาส์แรงมากว่าแต่ต่อมาหลังจากเข้าไปสัมภาษณ์เจ้าตัวก็บอกว่าตกใจกับข่าวมากไม่ได้จะหยิ่งแต่ตอนนั้นไม่สะดวกถ่ายจริงๆเพราะใส่บ็อกเซอร์อยู่ซึ่งเจ้าตัวกับอีกฝ่ายก็เคลียร์กันแล้วในตอนนั้น สาม แมท ภีรนีย์ขึ้นแทนว่าเป็นคนดังที่หยิ่งและน่าดุมากเลยก็ว่าได้มักจะเจอข่าวเวียงเวียงวินวินของเธออยู่เสมอจนมีคนตั้งกระทู้ถามกันเลยว่าทำไมเป็นนางเอกจอมหยิ่งไม่ยอมทักทายแฟนคลับแถมยังโดนแฉด้วยว่าทำตัวเรื่องมากสุดในวงการงานนี้สาวแมทก็เคยออกมาชี้แจงด้วยว่าพยายามจะเข้าถึงทุกคนแต่เหมือนเป็นนิสัยเรามันเปลี่ยนยากก็โดนเตือนมาเยอะและพยายามจะปรับตัวทำให้ดีขึ้นนั่นเอง สี่ เจนนี่อัลภาชน์จัดว่าเป็นตัวแม่ number one ของวงการบันเทิงไทยเลยทีเดียวโดยเฉพาะกระแสดราม่าที่โถมเข้ามาในช่วงชีวิตหลายปีหลังๆของสาวเจนนี่ถือว่ารุนแรงมากในชีวิตของนักแสดงที่จัดอยู่ในหมวดหมู่นางเอกไม่ว่าจะเป็นข่าวมือที่สามการจดทะเบียนสมรสและการหย่าร้างนางเอกสาวก็ฟื้นคืนชีพกลับมาทวงบัลลังก์และพื้นที่ในวงการได้ตลอด ห้า เบลล่ารานีโตเชิดใส่นักแสดงตัวประกอบไม่ยอมให้ถ่ายรูปแต่ในงานเบลล่าได้ตอบกลับมาว่าไม่มีเลยค่ะอันนี้เกิดขึ้นกับเบลแน่นอนเพราะว่าเบลถ่ายรูปได้กับทุกคนเบลไม่มีเงื่อนไขอะไรไม่ได้มองว่าใครจะเป็นดาราหรือใครจะดังหรือไม่ดังทุกคนเป็นนักแสดงที่เติมเต็มให้ละครสมบูรณ์แต่มันขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเราไปถ่ายแล้วเราได้เจอใครเข้าฉากเยอะไหมแต่ว่าเบลถ่ายรูปได้กับทุกคนถามว่าเบลเคยปฏิเสธไหมปกติเบลถ่ายได้อยู่แล้วค่ะเบลก็เป็นเบลคนเดิมนี่แหละ